สวัสดีเจ้า เจ้าป้าเจ้า ตอนนี้มาห้าโมงเจ้า เปลี่ยนหมายใหม่เจ้า <laughs> วันนี้มาลงขัวบน ขัวบรรทัมเจ้า พลังแปดศอกตัดสองเซนเกิงลงเหมือนเดิมมาพอกับแรกเจ้าว่าจะได้ก็เจ้า ว้าย ปลา ปลาขาวเจ้านี่เจ้า ติดเป็นปุ๊กเป็นขวาเจ้านี่เจ้า ใส่กันนะเจ้า <laughs> มันมานเจ้า โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย ปลาขาวปอกเจ้า ขาวปอกตัวใหญ่ โอ้เฮ้ยตกหน้าเนี่ยละเจ้า ปลาขาวปอก ตัวงามๆทั้งนั้นเลยเจ้า ปลาตะเพียนทราย โอ้ย <laughs> จะปลาเขย่าลุดตกหน้าไปอ่ะ ปลาขาวป๊อกสองตัวเจ้า ปลาขาวป๊อกตัวใหญ่ขนาดเลยเจ้า โอ้โห โอ้ สองตัวเจ้า ปลาขาวป๊อกกับปลาตะเพียนทรายเจ้า ว้าย หนานเจ้า ได้สามตัวเจ้า ปลาทรายสองตัวปลาตะเพียนเออปลาตะเพียน ปลาตะเพียนทรายตัวหนึ่งเจ้า โอ้ยกระโดดออกไปจนได้ ลีนจะลีนออกไปเหี่ยเจ้า โอ้โห สามตัวเจ้า ปลาสไต กับตะเพียนทรายสวยงามๆเลยเจ้า ตะเพียนทรายน้อย ปลาตะเพียนทรายกับปลาแหวนเจ้าติดปุ๊กเป็นก็ ปลาสไต ปลาแว่น ปลาแว่นก็ตัวใหญ่ใหญ่แล้วปลาตะเพียนทราย ออกออกก็ <laughs> ตีดดีกันนะ ได้หลายตัวอยู่เจ้า โอ๊ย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  โอ๊ย ปลาแว่นเจ้า <laughs> ตระกูลปลาแว่น <laughs> มาเป็นปุ๊กไปคว้าเจ้า โอ้ยโอ้ยปลาตะเพียนทรายเจ้าป้า ที่ใครเฮือออกนี่มาออก ตัวใหญ่เห็นนะเจ้า ปลาแว่น โอ้ย ปลาแว่นปลาหวีเจ้า ปลาแว่นสามตัว ลงอุ้ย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  มันนานเจ้า ปลาสไต ปลาขาวปกปลาแว่นเจ้า โอ้ย ปลาสร้อยเจ้า และปลาแว่น ยอมออกกับแล้ว โอ้ โอ้ย ปลาขาวปกกับปลาสไตเจ้า ปลาตะเพียนทรายสองตัวเจ้า เขย่ากับออกกันนะเจ้า ปิดถุงมือก่อนเจ้า อันตรายขนาดนั้นเจ้าปลาตะเพียนทรายนี่นะ เขย่าจะได้ก็ติดเดี๋ยวติดถุงมือเดี๋ยวติดตั้งหนึ่งเดี๋ยวติดตั้งหนึ่งเจ้า โอ้ย ปลาตะเพียนทรายเจ้า ติดหลังครับ ปลาสไตกับปลาตะเพียนทรายเจ้า เวลาใครเพื่อออมออกเจ้า <laughs> หัวปุดหัวร้อนก็ย้อนไปย้อมออกนี่ละเจ้า ปลานิลตัวแรกเจ้า ของเงินขัวบน ปลานิลจัดหน้าเจ้าแต่มันบาหันเข้าเลย นี่เป็นตัวแรกของขัวบนเจ้า ปลาตะเพียนทรายกับปลาแว่นเจ้า ปลาตะเพียนทรายกับตัวย้ายใหญ่เจ้า อุ๊ยเกือบไปได้เจ้า ปลาแว่นเจ้า ตักก็ไม่ได้เจ้า เอาถุงมือยิบก็ติดถุงมือ แล้วก็ตัวใหญ่กันนะเจ้า โอ้ย เหลือตัวเดียวเจ้า ถ้าจะปาดสไตล์มันมาเป็นกูเจ้า ผัวมันละเมียไว้ติดนี่เจ้า ผัวมันกระโดดไป แว่นสองตัวเจ้า ปลาแว่นบนนี่ตัวใหญ่ขนาดเลยเจ้า โอ้ย นี่ ปลาสไตล์เจ้า กับปลาไส้ แล้วก็ปลาตะเพียนทราย โอ้ยมาเตอะ ปลาตะเพียนทรายเจ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย กลัวป่าลุดเพิ่มกล้าหายใจเจ้า พ่อบ่หัวมันติด ปลาขาปกเจ้า โอ้ยเอาปากเอาเอาปากอะ เอาสวิงโกกหัวดังปก หัวโนไปพุ่นละกะ ปลาตะเพียนทรายเจ้า อืม ปลาจ้างยำกับปลาขาป๊อกเจ้า ปลาสไตล์หนึ่งตัวเจ้า แรงมาก็บอกให้เข้าแล้วเจ้า ว้าย ปลาขาปอกเจ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปลาอย่างเจ้าปลาดุกเจ้า นิดตั้งใดปลาดุก หวันตั้งใดเจ้า ได้ปลาดุกเจ้า โอเคเจ้า จบคลิปวันนี้ก่อนเจ้าสำหรับวันนี้ก็ ยุงนัก โอเคเจ้าเดี๋ยวไปดูผลสรุปป่าของเจ้าป้าที่บ้านกันเจ้าตอนนี้เกือบจะสองทุ่มแล้วเจ้า เออไม่ใช่สองทุ่มเกือบจะทุ่มแล้วเจ้าเดี๋ยวไปดูผลสรุปป่าเจ้าป้าที่บ้านกันเจ้า โอเคเจ้ามาถึงบ้านแล้วเจ้ามาดูผลสรุปป่าของเจ้าป้า ป่าขวบนวันนี้ถ้าเป็นป่าขาวป่าตะเพียน นี่เจ้าปลาสร้อย ปลาสร้อยได้เหี่ยกี่ตัว อุ้ยตายละปลาสร้อยตัวหลวงเจ้าป้าโดดออกไปตัวหนึ่ง หายไปแล้ว เจ้าป้าจำได้ว่าตัวได้ตัวหลวงมาตัวหนึ่ง เหลือตัวเดียวเจ้า ส่วนมากจะเปลี่ยนปลาขาวป๊อกปลาขาวป๊อกปลาตะเพียนทราย ปลาสไตเจ้าแล้วก็ได้ปลาดุกมาตัวหนึ่ง นี่เจ้า ได้เกือบสองโลอ่ะเจ้า โอเคเจ้า <laughs> ตอนนี้มาถึงบ้านกี่ทุ่ม ตอนนี้มาถึงบ้านทุ่มสิบเจ็ดนาทีแล้วเจ้า <laughs> กว่าจะเก็บกล้อง กว่าจะเดินขึ้นตับฟังอะไรอย่างได้ กว่าจะมัดจำอย่างได้ โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆเจ้าที่ติดตามรับชมช่องเจ้าป้า เจ้าป่าตัวนี้ก็ถือว่าม่วนอยู่แต่มันตัวใบใหญ่เหมือนน้ำตั้งน้ำโป่งอ่ะเจ้า แต่ก็ถือว่าเข้านักอยู่ โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆเจ้าที่ติดตามรับชมช่องเจ้าป้าเป็นกำลังใจให้กันตลอด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ้าป้าด้วยนะเจ้า อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะเจ้า แล้วพบกันคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย